พ่อลอง refresh ดิ
พ่อกวาดไปให้ถึงไหนอ่ะ
ก็กวาดมันไปกองรวมตรงนู้นก่อนแล้วค่อยโกยทีเดียว
หลุดมาหนึ่ง
แบบนี้เหรอคะพ่อ
หลุดมาหมดปะ
หมดเรียบร้อย
หมดแล้วค่ะตะกร้าหนึ่งหมด
เออแต่นี่ตรงตุ๊กตาอีก
หมดแบบเติมไม่ได้ เลสกวาดบ้านแม่เขาทำเขาก็ต้องกวาด น่าเอ็นดู
เดิมเลย
ใจสี่แสนจุบได้ไหมหูยจะไปสี่แสนมันไม่ถึงหรอก
เอาแล้วถ้าถึงล่ะ
มันอีกแสนดิมันอีกแสนหนึ่งเลยคุณ
แล้วถ้าถึงอ่ะ
จุบได้แต่มันไม่ถึงยืนยันว่าไม่ถึง
รอเลย
มันเธอมันไม่ใช่สามแสนห้าตอนนี้มันอยู่สามแสนถ้วนสามแสนหนึ่ง
สามแสนหนึ่งแล้ว
แอสตาช่วยอะไรพ่อ
ต้านอนุมูลอิสระครับผม
แม่ช่วยกดด้วยฉันไม่ช่วยเธอหรอกเรื่องอะไรจะให้ฉันมันถึงสี่แสน
เอาถึงว่าวางเลย ถึงว่าวางเลยเนี่ย ปกติกดยิบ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 
อ่ะกดให้ก็ได้มันไม่ถึงหรอก
เดี๋ยวกดให้แม่
สี่แสน
เลสเธอจะช่วยพ่อเพื่อ
เอาให้ถึงสี่แสน
สั่งไปแล้วตะกร้าสามกินยังไงพ่อ
ฉีกซองกรอกปากตอนท้องว่างได้เลยครับผม
ฤดูร้อนสายตรงบอกว่าดีนะสั่งทัน
ใช่ไม่งั้นนะ
เออ
ฉีกซองกรอกปากตอนท้องว่างได้เลยครับผม
จ้ะ
แบบนี้เลย
จบเลยนะ
สามกล่องสามสิบซอง ตกซองละเก้าบาทเพราะว่าสองร้อยเก้าสิบได้สามกล่องสามสิบซองครับผม
เอออีกหกหมื่นแป๊บเดียว มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นไปได้
เลดหยุด ป่านป่านเข้ามาป่านต้องกดตะกร้าสามแล้วป่านจะเป็นคนเก๋เลย
จุ๊บปากนะจุ๊บปากนะ
ถ้าป่านเข้ามานะเพิ่งเข้ามาแล้วป่านกดตะกร้าสามนะป่านจะคือคนเก๋
เท่มาก
ประเทศไทยต้องมีคนอย่างป่าน
ใช่
นี่
มันไม่มีทางถึงหรอกอาจารย์ ตะกร้าสามช่วยเรื่องอะไรตะกร้าสามไม่หยุดหยุดยิ้มหยุดยิ้มเดี๋ยวนี้นะ
มันจะถึงสี่แสนแล้ว
หยุดยิ้ม ตะกร้าสามช่วยเรื่องอะไร
ใสฉ่ำ ฟู
อืม
เด้งขาวด้วยสี่แสนแล้ว
เลดหยุดพอละ
สี่แสนแล้วมันเป็นไปได้
เลดมากดให้พี่เขาดูว่าเลดกดยังไง เดี๋ยวมานี่มาตั้งข้างหลังแม่
ไปข้างหลัง
มาข้างหลังแม่ดูด้วยความที่มันเชียร์พ่อนะ ดูนะไอ้ตัวเล็กมันเชียร์พ่อ้นะ
สี่แสนแล ว
ดูที่มันกดดูพ่อดูเขากด
กดยิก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 เลยอ่ะ
เลดหยุดแม่ขอ
สี่แสนแล้ว
เลดหยุดแม่ขอ เลดหยุด
ทำดีมาก
แล้วดูดิแล้วดูเลดกด
ทำดีมาก เป็นไงกดยิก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 
ดูหน้าเขาดิค่ะ
เกรงมันเกรง
ดูหน้าเขาดิ
แต่ว่าทำผ่านแล้วนะภารกิจผ่านแล้วนะคือสี่แสน
นี่แน่
เลสแม่
พอแล้วดูเขากดสิ
แม่ไม่ทำตามกฎ
ดูไอหมากดดิ
เลสแม่ไม่ทำตามกฎอีกแล้ว
ก่อแล้วก่อ แม่ทำตามกฎ
วิแรงมาก
เร็วๆ
ไม่งั้นความพยายามของลูกนี่เสียเปล่าเลยนะใช่ไหม
ค่ะ
เออก็อย่าฮะอย่าทำให้ความพยายามหนูเสียเปล่านะ
เหนื่อยมากเลย
เออเหนื่อยมาก
อุ้ยเหนื่อยมากเลยเลสก่อนเรื่อง มากงั้นมาเลนให้แม่จุ๊บก่อนคนแรก มาไม่ใช่
ลอง แม่จุ๊บพ่อ
ทำไมเธอเป็นอย่างนี้ทำไมเธอเข้าข้างกันน่ะ
ไหนแม่บอกว่าแม่จะจุ๊บหนูแล้วก็ไปจุ๊บพ่อ
อืม
เลสฉันคือแม่ของเธอฉันเป็นคนอุ้มท้องเธอมาเก้าเดือน
พ่อ
มา
เธอไม่เข้าข้างฉันเลยอ่ะ พี่เขาบอกว่าหอมเฉย
หอมอะไรจุ๊บจุ๊บนี่จุ๊บ จุ๊บ
ๆระหว่างหอมพี่แจนหอมเฉยๆเนอะ
พี่แจนพิมพ์ผิด
อ่ะหอมหรือจุ๊บไอพี่ๆเขาเลือกให้พี่ๆเขาเลือก ให้พี่ๆเขาเลือก
แม่แม่ถ่วงเวลา
เลย
ไม่ให้พี่ๆเขาเลือกเลดหยุดให้พี่ๆเขาเลือกแต่ตะกร้าพ่อจะหมดแล้วนะ
จุ๊บจุ๊บ
ตะกร้าพ่อได้อีกกี่คน อีกแค่สิบกว่าคนเองนะสองร้อยเก้าสิบ
ประมาณแปดคนได้อยู่ครับ
โอ้แต่ถ้าดูเลส
เห็นยังจุ๊บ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 
เลสมันถึงสี่แสนแล้วหยุดกด
มันจะห้าแสนแล้วนะ
เลสหยุด เลสหยุด พี่เขาบอกว่าให้หอม
จุ๊บ
หอมเยอะกว่า
จุ๊บเยอะกว่า
หอมเยอะกว่า
หอมมีอยู่สองคนที่เหลือจุ๊บหมดเลย
หอมเยอะกว่า
พี่อู๊ดเป็นผู้ชายสิถึงว่าให้หอมอย่างเดียวอะ
ไม่ก็เราจุ๊บไปแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นหอมบ้าง เอาเมื่อกี้เราเล่นเกมเราจุ๊บเป็นโอเคจบ
หันมาจุ๊บเลย
ไม่หอมพ่อ
จุ๊บนี่ไงจุ๊บจุ๊บทั้งนั้นเลยเนี่ยดูแม่ดูนี่จุ๊บขึ้นมาฮอตแล้วเนี่ยเห็นไหม จุ๊บขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมแม่ดูสิ
เลดพิมพ์
จุ๊บอะไรเมื่อกี้จุ๊บขึ้นมาเต็มเลย
ไม่ก็เราจุ๊บไปแล้วเปลี่ยนบ้าง
ไม่ไม่ตอนแรกแม่บอกว่า ถ้าสี่แสนนะแม่จุ๊บพ่อเลย
เลดหยุด เลดหยุด
อุ้ยมีแต่คนบอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่
จุ๊บ
แม่ต้องแล้วล่ะ สักเสี้ยววิหนึ่งเหมือนเดิมไหม
มันน่าเบื่อพ่อมันต้องหอม
มันน่าตื่นเต้น
ไม่มันเกิด
นี่ไงจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันเกิดเวลามันเกิดแล้วมันจุ๊บไปแล้วเลสเปลี่ยนเป็นหอม
จุ๊บ
หอม
แม่อย่าพูด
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 มาตามลูกขอ
จุ๊บ
ไม่เอาเขินไม่เอาแล้ว ไม่ ดูเอเลสมันทำ
จุ๊บเห็นไหมคุณชนนบอกจุ๊บ
จุ๊บ
คุณชนนบอกจุ๊บ
ชุนชนนหยุด
คุณชนนบอกจุ๊บ
คุณชนนหยุดหยุดพูดอย่าหยุดพูดคุณชนน
มา
จุ๊บ
ไม่เอาคุณชนนโอเค
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ ก็บอกหอม เรื่องเยอะเหมือนกันนะชนน
ลูกลูกชายขอ
ไม่เลยต้องหยุดจุ๊บก่อน
ลูกชายขอน่ะจุ๊บอยู่ไหนเห็นไหมน่ะจุ๊บอยู่ไหนน่ะเห็นไหม
แม่ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหม แม่ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหมคะ
จุ๊บ
เห็นไหมเห็นคุณชานนท์ไหม
แม่ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหม
จุ๊บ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 
จุ๊บเยอะแล้วด้วยไหมล่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ฉันเกลียดฉันเริ่มเกลียดลูกตัวเองแล้ว
จุ๊บนะแม่
โอ๊ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะแม่นะคุณชานนท์บอก
แม่ตามใจเลสได้ไหม
จุ๊บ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 
ได้พอดมาจุ๊บนะพี่รอบนึงแล้วเดี๋ยวแม่จะจุ๊บ
ไม่ต้อง
อ่ะได้แม่ยอม
ให้เขาอ่านหนังสือ
จุ๊บจุ๊บ
พอดมาจุ๊บนะพี่รอบนึง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ่ะได้ไม่จุ๊บรอบนึง
จุ๊บอะไร
พอดมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เพราะอ่านหนังสือไปเลยเพราะอ่านหนังสือสอบไป
ดูคุณชนนท์พ่อ
โอ้โหคุณชานนท์บอกจุ๊บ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 เยอะมากเลยคุณชานนท์
แต่นี่เขาบอกว่าหอม
จุ๊บ
จุ๊บเยอะกว่าเนาะ
จุ๊บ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 
เป็นไงดูคุณชานนท์
จุ๊บจุ๊บ
ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหมฉันชนนหยุด
จุ๊บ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 
แม่คีโกพี่แจนเห็นปะ
หอมพี่ชันนี่ก็บอกให้หอม
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะหอม
จุ๊บจุ๊บ
หอมดีกว่าเห็นไหม
จุ๊บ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 
ชนนชนนพอแล้วมันชนนหยุด
แม่หนูจะพูดสูง
ชานนท์จะจุ๊บต่อ
หยุด ของพ่อร้อยห้าสิบเสร็จแล้วอะ
ฮอตร้อยห้าสิบสองทุ่มอะไรล่ะสองทุ่มสิบนาทีๆไป
ไปเด็ก อ้าวแคปไม่ทัน
ใจแป๊บนึง
ช่วยไม่ได้แคปไม่ทัน พ่อเดี๋ยวแม่ไปก่อนพ่อเอาเป็นกลมๆแม่ไปก่อนพ่อแม่ปวดเยี่ยว
โอเคค่ะ
อ่ะพ่อนี่นะ
แค่แค่
เอาเอาแค่นี้ได้แค่นี้เออ เนี่ย
แล้วปูนปลาเตอร์ต้องไปซื้อที่ไหนพอส
อืม
ร้านช่างครับ
ที่ไหนวะ
ดี ไอ วาย ไม่มี
ดี ไอ วาย มีไหม
ไม่รู้ครับมีครับ
ขำเลสป่ะเอาจริงเลสน่ากลัวขึ้นทุกวัน
อะไรนะจุ๊บจุ๊บอีกเหรอจุ๊บก่อนไปเหรอ
พักก่อน
เต้นเพลงก่อนไปดีกว่า
เอาเลยแต่ตอนนี้ตะกร้าพ่อฮอตเท่าไหร่เดี๋ยวดูให้ก่อน
ฮอตร้อยห้าสิบครับผม
คนที่ฮอตอยู่ตอนนี้หนูจะได้ในราคาสองร้อยเก้าสิบนะ
เต้นเพลง
หนึ่งสองเนี่ยกว่าของจะเข้าอีกนานเลยแม่เอาสามไปลอง
อันนี้ใช่ไหม
แล้วแม่จะติดใจ
หนึ่งศูนย์ห้าเหรอ
เออแล้วแม่จะติดใจเข้าใจปะ
ครับผม
ตอนเนี้ยแม่จะติดใจ
สองร้อยเก้าสิบได้สามกล่องสามสิบซอง
แม่คุณชนนท์บอกว่าอะไร
หยุดได้แล้ว
หยุดได้แล้วอะไรอ่ะคุณชนนท์
จุบได้แล้ว
อ๋อจุบได้แล้ว
หยุดได้แล้วเลสเก่งลูกหยุดได้แล้ว
แต่คุณชนนท์พิมพ์มาว่าหยุดได้แล้วนะคุณชนนท์
เน้นข่าวแล้วริ้วรอยตะกร้าสาม
ใช่ครับปักไว้ให้เรียบร้อยครับผม
คุณชนนท์บอกว่าอะไร
ตอนนี้ราคายังได้ในราคาสองร้อยเก้าสิบ
สามกล่อง
สองร้อยเก้าสิบคือได้สามกล่องสามสิบซองสองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ครับ
เพราะคุณชนนท์บอก
ก็คือเอ่อตัวเนี้ยได้ตกซองละเก้าบาท
ตกซองละเก้าบาท
ใช่
แม่จะไปไหนอะรอก่อนคุณชนนท์กล่าว
ชานนท์หยุด
คุณชนนท์
เออไปเด็กๆไปอาบน้ำนอน